สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์หลุยนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ของนักศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอมส SML 3 มาถ่ายทอดแบ่งปันและสื่อสารเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกันครับ ประเด็นสนทนาในวันนี้ คืนคนดีสู่สังคมให้โอกาสเยาวชนคนเคยผิดพลาดช่วยสร้างคนช่วยสร้างชาติเพราะความผิดพลาดในชีวิตอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ใครล่ะครับที่จะได้รับโอกาส ให้คืนกลับสู่สังคม แล้วใครจะเป็นผู้ให้โอกาสเยาวชนที่เคยผิดพลาดนั้นๆ เพื่อคืนคนดีสู่สังคมวันนี้รายการคิดเพื่อชาติ ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการบริษัทมโนลาอุตสาหกรรมอาหารจำกัดกรรมการก่อตั้งวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสมุทรสาครดร.อภิวัฒน์ วงศ์วิวัฒน์หรือพี่วัฒน์ SML 3 ของพวกเราครับขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่วัฒน์ครับ เยาวชนที่เคยทำผิดพลาดเขาผิดพลาดเรื่องอะไรกันบ้าง
การผิดพลาดเนี่ยมีหลายเรื่องครับ ส่วนใหญ่แล้ว 80% เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ นอกนั้นปล้นจี้วิ่งราวนะครับ แล้วก็ฆ่าคนตายสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มีหลายหลายเรื่องหลายราวครับ แล้วแต่สถานที่เมาแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตายทำนองนี้นะครับ
พวกนี้ก็ได้รับโทษจากทางราชการอย่างไรบ้างครับ
เยาวชนเหล่านี้ที่ผมดูแลอยู่มาจากบ้านเมตตา บ้านกรุณา บ้านอุเบกขา หลังจากศาลตัดสินแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์พินิจ และก็ศูนย์ฝึกอาชีพ จากศูนย์ฝึกอาชีพต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะคัดคนที่สนใจที่จะเรียนวิชาชีพ เช่นช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องยนต์ ช่างครุภัณฑ์ ช่างกลึง ช่างล้างแอร์ ช่างตัดผมนะครับ ผมก็จะส่งเสริมคนเหล่านี้มาทวิภาคีกับโรงงานต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับคราวนี้ในความผิดพลาดเนี่ยโดยทั่วๆไปของสังคมเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้รับการยอมรับในการที่จะให้คืนกลับสู่สังคมหรือบางครั้งก็มีการตั้งแง่รังเกียจบ้างว่าคนนี้อาจจะเป็นขี้คุกขี้ตารางต่างๆตรงนี้พี่มีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
เป็นความจริงครับที่ท่านอาจารย์พูดไว้นะครับ เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุด เพราะเราสังคมไทยเป็นสังคมพุทธเราควรให้อภัยกับเด็กที่ทำผิดพลาดเขาอย่างนั้น ก้าวพลาดไปโดยเหตุปัจจัยหลายเรื่องเช่นสิ่งแวดล้อมพ่อแม่หย่าร้างกันขาดความอบอุ่นในครอบครัวนอกนั้นเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนฝูงพาไปก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเมื่อเกิดปัญหาต่างๆก้าวพลาดไปแล้วพอออกมาจากศูนย์สิรินธรหรือจาก บ้านพินิจต่างๆเด็กเหล่านี้จะถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นเด็กเกเรนะครับเป็นเด็กเกเรสร้างปัญหากับสังคมเด็กเหล่านี้ก็จะไม่มีใครรับเข้าทำงานนี่คือปัญหาใหญ่ ในฐานะที่ผมเคยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมมา2 วาระ4 ปีเต็มผมก็สามารถจะนำลูกๆหลานๆเหล่านี้เข้าไปฝึกงานในโรงงานต่างๆฝึกวิชาชีพเช่นช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมโดยเฉพาะช่างเชื่อมนี่นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสมุทรสาครมีเครื่องเชื่อมเสมือนจริง simulator นะครับ ราคาเครื่องหนึ่งก็เป็นล้านนะครับมาฝึกสอนให้เด็กเหล่านี้มีความรู้และเมื่อออกไปก็จะมีค่าแรงอย่างต่ำวันละ600 บาทครับ
เด็กเหล่านี้ที่ว่าเนี่ยมีจำนวนเยอะมากน้อยแค่ไหนครับพี่
คือทยอยกันมานะครับแต่ผมรับที่โรงงานผมรับครั้งละ3ท่าน3คนนะฮะ
ครับ
3คนเด็กเหล่านี้เขาจะรักองค์กรรักบริษัทนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งงานนะครับว่าง่ายสอนง่ายเพราะอยู่ในระเบียบของโรงงานนะครับเรามีหอพักให้อยู่ด้วยครับทำให้บ้านเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันเขาก็จะเป็นคนดีในสังคมต่อไปครับ
แล้วพี่มีวิธีการพิจารณาในส่วนของตัวบุคคลหรือว่าเงื่อนไขอื่นๆที่จะทำให้เราเลือกเขาเพื่อที่จะให้โอกาสในการที่จะกลับคืนสู่สังคมครับ
ครับปัญหานี้เป็นปัญหาที่ดีมากๆนะครับ จริงๆแล้วเราต้องทดสอบก่อนว่าเด็กชอบอะไรถ้าชอบไฟฟ้าก็เรียนไฟฟ้าชอบเรื่องแอร์ก็เรียนแอร์ชอบครุภัณฑ์ก็เลือกครุภัณฑ์แต่ละคนมีความถนัดไม่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีระหว่างที่ฝึกงานนี้ถ้าหากว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนงานเราพร้อมที่จะเปลี่ยนงานให้เขาเป็นอย่างอื่นครับ ต้องดูแต่ละบุคคลบางคนก็ชอบตัดผมบางคนก็ไม่ชอบนะครับบางคนก็ชอบอิเล็กทรอนิกส์ก็เรียนอิเล็กทรอนิกส์ไป
ครับ
บางคนชอบเรื่องหุ่นยนต์ก็เรียนเรื่องหุ่นยนต์กันครับ
ครับนั่นก็คือเราให้วิธีการตกปลาให้เบ็ดนะครับแล้วก็สอนวิธีการว่าควรที่จะทำอย่างไรไม่ได้ให้ปลาเป็นตัวๆไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วพี่มีแรงบันดาลใจอะไรครับที่ทำให้พี่รู้สึกว่าจะต้อง ช่วยเหลือ น้องๆเยาวชนคนที่เคยผิดพลาดเหล่านี้ครับ
ครับ จริงๆแล้วครับน้องๆเหล่านี้นะครับเป็นเด็กที่น่าเห็นใจนะครับเพราะการก้าวพลาดผิดไปเนี่ยครับด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ห้อมล้อมอยู่เมื่อเขามาอยู่ในโรงงานที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีครูคอยสอนมีพี่คอยแนะนำมีเพื่อนฝูงที่ดีไม่รังเกียจเดียดฉันกันอันนี้เรื่องสำคัญนะครับเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำด้วยกันทานข้าวก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนดีเขาก็จะเป็นคนดีในต่อไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ครับแล้วถึงขนาดที่เราให้งานเขาเนี่ยก็คือมาทำในโรงงานของมโนราอุตสาหกรรมนี้เลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเป็นช่างซ่อมบำรุงนะครับก็อยู่ในโรงงานเพราะที่โรงงานมีแผนกซ่อมบำรุงมีช่างเชื่อมมีตู้เชื่อมกว่า20
ครับ ครับ
กว่าตู้มีเครื่องกลึง
ครับ
มีเครื่องใสมีการเชื่อมอาร์กอนมีการตัดพลาสมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเชื่อมมิกก็มีอะไรก็มีเพราะเด็กที่ผ่านออกไปแล้วนี่นะครับรับรองว่าจะมีเป็นช่างฝีมือที่ดีครับ
ครับ ครับครับ ในสิ่งที่ได้ทำมาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคืนคนดีสู่สังคมได้จริงเลยไหมครับพี่ครับ
ในจำนวน100 คนนะครับ ลูกๆหลานๆผมเนี่ย100 คนผมสามารถที่จะคืนคนดีสู่สังคมได้ประมาณ60 คนคือประมาณ 60% ครับ
ครับ
อีก 40% ไม่สามารถคืนได้เพราะกลับสู่ภูมิลำเนาเดิมแล้วเขาก็มีเพื่อนฝูงมาชวนเฮฮาปาร์ตี้ต่อไปเขาก็จะทำความผิดอีก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำอะไรเลยเท่ากับศูนย์แต่ถ้าผมช่วยสังคมนี้ผมได้ถึง60ผมถือว่ามีกำไรแล้วครับ
ครับ ครับ
60 คนใน100 คนช่วยได้60
อืม
คนครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เขาสามารถที่จะต่อยอดคืนคนดีกลับมาสู่สังคมมาเล่าเรียนในวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสมุทรสาครแล้วเขายังไปต่อยอดอย่างอื่นๆได้อีกไหมครับ
เด็กบางคนนะครับจบปวชนะครับ ก็เรียนต่อปวส
ครับ
เด็กบางคนเรียนปวชมา2 ปีแล้ว
ครับ
ก็มาเรียนต่อที่โรงงานผม learning by doing
เออ
learning by doing แล้วก็ผมก็เป็นคนให้คะแนนเขา
ครับ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงเขาคอยให้คะแนนคอยแนะนำเขา
ครับ
ก็จะจบปวชนะครับถ้าที่ปวสบางคนเรียนไปปีหนึ่งแล้วเรียนอีกปีก็จะจบก็มา learning by doing ที่โรงงานผม1ปี
ครับ
ก็จะจบปวส
ครับ
นะครับแต่เหล่านี้ก็อยากจะเรียนปริญญาตรีก็เรียนราชมงคลต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้
อา ครับ
ทำให้หลายคนที่จบปวชและปวสที่มีคุณภาพครับ
ครับแล้วที่ผ่านมานะครับเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐมากน้อยเพียงใดครับ
ครับ หน่วยงานที่สนับสนุนภาครัฐนะครับก็มีพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเช่นเครื่องเชื่อม simulator เครื่องเชื่อมเสมือนจริงมีเครื่องเรียนเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือหุ่นยนต์ต่างๆหุ่นยนต์ต่างๆการทำงานของ pneumatic การทำงาน magnetic การทำงานของสารสนเทศอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เด็กสามารถจะควบคุม อุปกรณ์ในโรงงานต่างๆได้นะครับ
ครับ แล้วพี่คิดว่าเราควรที่จะขยายผล ในโครงการเหล่านี้เพื่อที่จะให้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยพี่คิดว่า จะต้องดำเนินการอย่างไรแล้วก็ควรจะต้องมีปัจจัยเสริมเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จอย่างไรบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วนะครับสภาอุตสาหกรรมก็ดีหอการค้าก็ดีทุกจังหวัดของประเทศไทยมีและมีหน่วยกกร.คณะกรรมการภาครัฐและเอกชนเราสามารถใช้หน่วยงานนี้เป็นเครื่องมือในการขยาย เพราะการสร้างงานเนี่ยเป็นการสร้างอนาคต ให้เขามีโอกาสได้ฝึกงานมีภูมิคุ้มกันที่ดีในโรงงานนะครับต่อไปก็จะเป็นคนดีของสังคมประหยัดเงินตราที่จะว่าจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับทำให้รัฐบาลไม่ต้องทำงานหนัก เรื่องตำรวจเรื่องอัยการเรื่องผู้พิพากษาหมอต่างๆก็ไม่ต้องทำงานหนักเพราะเด็กเหล่านี้ได้ดูการดูแลจากโรงงานต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมครับ
ครับคราวนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีโครงการอื่นๆที่ทาง พี่วัดเองเนี่ยได้ช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันน้องๆแล้วมีส่วนอื่นๆที่ทางบริษัทเองได้ให้การช่วยเหลือกับน้องๆเหล่านี้มีอะไรบ้างครับพี่ครับ
คือเด็กที่มาจากศูนย์สิรินธรนะครับที่ผมรับมานะครับไม่ได้อยู่โรงงานผมทั้งหมดนะครับผมกระจายไปตามโรงงานต่างๆโรงงานละ3ท่านบ้าง4ท่านบ้างนะครับ ตอนแรกๆก็ไม่มีใครยอมรับเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ผลิตออกมาเท่าไหร่คนรับหมดครับ
อืม
เป็นที่ต้องการเพราะกำลังขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก
ครับ
โดยเฉพาะช่างเชื่อมช่างเชื่อมนี่เป็นเบสิกของงานอาชีวะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างกลโรงงานช่างเครื่องยนต์จำเป็นต้องมีช่างเชื่อมถ้าเชื่อมไม่ได้งานเดินต่อไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่างเชื่อมเนี่ยฝึกแค่15วันโดยใช้เครื่อง simulator ของพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแล้วก็มาเชื่อมจริงอีกทีหนึ่ง
ครับ
15วันครับรับรองว่าได้รับประกาศนียบัตร
อา
นะครับ
ครับในส่วนของประกาศนียบัตรเนี่ยครับเป็นประกาศนียบัตรของหน่วยงานใด
เป็นช่างเชื่อมที่ดีมีคุณภาพครับ
บ้างครับ
เป็นของหน่วยพัฒนาฝีมือแรงงานครับ
อา
ครับ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
มีทุกจังหวัดของประเทศไทยครับแต่ของผมนี่ใช้
ทุกจังหวัด ครับ
ของจังหวัดสมุทรสาครครับ
ครับและยังมีแยกสาขาย่อยในเรื่องของการฝึกฝีมือนอกจากช่างเชื่อมช่างประปาช่างไฟฟ้าและมีอื่นๆมีอะไรอีกบ้างครับพี่
ช่างตัดผมฮะ
ช่างตัดผมนะครับ
เพราะที่โรงงานผมไม่มีช่างตัดผมต้องไปฝากเรียนแล้วก็เชิญอาจารย์ไปสอนที่ ศูนย์สิรินธรถ้าใครตัดผมเป็นผมจะซื้อเครื่องตัดผมให้ฟรี1ชุดสมัยก่อนนี่ชุดหนึ่งก็ประมาณ 5,000 บาทปัจจุบันนี้
ครับ
1,200 บาทนะครับทำให้เขามีอาชีพตัดวินเทจเนี่ยได้400
อา
บาทนะครับ
อาครับ
แล้วก็ตัดตามผู้เฒ่าผู้แก่ตามหมู่บ้านต่างๆแล้วแต่เขาจะให้
ครับ
นะครับก็นวดบ้างอะไรบ้างจับ
อา
ก็จะได้ค่าแรงแล้วแต่ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ
ครับ แล้วมีแบบว่าที่พี่ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้แล้วเอาไปขายไม่ทำงานต่อมีบ้างไหมครับ
คือผมมีวิธีการของผมครับ
ครับ
ครบ1 ปีให้มาเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปผมจะให้เครื่องใหม่ไปเครื่องเก่าผมก็
อา ครับ
มาซ่อมมาบำรุงแล้วก็ใช้สำหรับฝึกต่อไป
ครับ
มีวิธีการที่ว่าให้เขามาคืนเครื่องใหม่ไปครับ
ครับ ครับเป็นเทคนิคเลยนะครับ Plan Do Check Act เลยนะครับว่ามีการตรวจสอบแล้วผลการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ให้สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือมีการซ่อมบำรุงเปลี่ยนของใหม่ให้นะครับก็สิ่งเหล่านี้พี่คิดว่าเรา
ครับ
หรือว่า สิ่งที่พี่ได้รับโดยตรงเลยที่เป็นความภาคภูมิใจมีอะไรบ้างครับพี่ครับ
คือผมมีความสุขมากๆนะครับยิ่งกว่าสร้างถาวรวัตถุใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเห็นเขามีอาชีพที่เป็นหลักแหล่งนะครับ แล้วก็พ่อแม่เขามาพบผมก็จะมาถามผมเสมอว่าพูดกับลูกยังไงแนะนำกับเขาอย่างไรทำไมเขาเนี่ยกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเด็กบางคนพอครบ21 ปีออกจากผมไปเป็นทหารพอเป็นทหารออกมาเข้มแข็งกว่าเดิมอีกดีกว่าเดิมอีกนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นฝึกงานก่อนจบ แล้วก็ไปฝึกทหารอีกนะครับรับราชการทหารก็ออกมาก็สมบูรณ์แบบครับทำงานแอคทีฟดีมาก
อืมครับ
ครับ
ครับก็นับเป็นส่วนที่เราช่วยคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างแท้จริงเลยนะครับ
ครับ
คราวนี้พี่ยังมีกลยุทธ์อะไรที่จะทำให้ น้องๆซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้แนวทางหรือเส้นทางที่จะเดินไปข้างหน้าหรือว่ายังสับสนอยู่กับความวุ่นวายต่างๆในปัจจุบันนะครับบางคนอาจจะอยู่ระหว่างการคิดจะกระทำความผิดหรือบางคนได้อยู่ในช่วงที่มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วพี่มีคำแนะนำอย่างไรครับ
จริงๆแล้วที่ศูนย์สิรินธรครับทุกครั้งที่รับเด็กมาจากรับลูกๆหลานๆมาจากต่างจังหวัดนะครับมาจากศูนย์ฝึกอาชีพหรือมาจาก สถานพินิจต่างๆนะครับผมจะไปให้โอวาทเขาว่าผมเองก็เป็นลูกคนจนและก็มาก่อร่างสร้างตัวในกรุงเทพมหานครก็มากินข้าววัดอยู่และก็ขายของตลาดนัดอยู่27 ปีนะครับก็เล่าให้เขาดูและถ้ามีปัญหาอะไรไปฝึกงานเนี่ยขอให้นึกถึงคุณพ่อนะ อย่าหนีอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมของบริษัทของที่ต้องการก็บอกขอ ตั้งแต่ผมฝึกงานมาไม่มีเด็กหนีแม้แต่คนเดียว
อืม
คนเดียวยังไม่เคยหนีลูกๆหลานๆผมเนี่ยรักผม รักยิ่งกว่าพ่อแม่อีก
อืม
เด็กบางคนยังไม่รู้ว่าคนไหนคือพ่อคนไหนคือแม่
ครับ
พ่ออยู่กับปู่ย่าตายายตั้งแต่เด็กๆปัญหาสังคมนี่เป็นปัญหาที่รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยติดยาบ้ากันรุนแรงมากซื้อง่ายนะครับ
อืม
ทำให้เด็กเหล่านี้นะครับกลับเข้าสู่บ้านสิรินธรเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมแล้วพี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำมาประมาณ7 ปีครับ
7 ปี
ก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนประหยัดเงินตราต่างประเทศไม่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวมากจนเกินไปสูญเสียเงินตราปีหนึ่งเป็นหลายพันล้านนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าคนเหล่านี้ที่ทุกจังหวัดเนี่ยเราสามารถจะดึงออกมาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งละ2 หรือ 3 คนเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์สูงสุดฝ่ายนายจ้างทำอะไรครับได้แรงงานที่ดีฝ่ายลูกจ้างได้รับความรู้ฝ่ายรัฐบาล สงวนเงินตราต่างประเทศไม่ต้องไปสูญเสียที่เอาเงินตราออกนอกประเทศเรื่องค่าจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับ
ครับสุดยอดมากๆเลยครับแล้ว พี่มีคำแนะนำหรือว่าจะเป็นแกนกลางในการที่จะขยายวงต่อไปเนี่ยนะครับจากโครงการ คืนคนดีสู่สังคมเนี่ยครับพี่จะขยายวงเนี่ยก็ให้พี่ช่วยให้แนวทางสักนิดนึงเผื่อว่าจะมีเพื่อนๆใน SML 3 หรือว่ากลุ่มบริษัทต่างๆหรือท่านผู้ชมนะครับเห็นว่าในส่วนเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วจะขยายวงต่อครับ
จริงๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ดีเป็นการ CSR บริษัทต่างๆ นะครับที่เป็นรูปธรรมทั้งผู้ให้และผู้รับ เป็นการทำ CSR ที่ยั่งยืนไม่ใช่ไปทำ CSR ถ่ายรูปแล้วก็จบกันแต่นี่ ตู้เชื่อมไฟฟ้าที่เราซื้อให้เขารถโฟล์คลิฟต์เก่าๆที่เราซื้อให้เขาลองขับดูฝึกงานที่นั่นมีใบ certificate เขาเหล่านั้นนะครับ ปีหน้าอีก2 ปีอีก3 ปีไปดูก็ยังมีคงอยู่ ที่สถานฝึกอาชีพเหล่านั้น
ครับ
ฉะนั้นเป็นการให้ที่ยั่งยืนที่สุด CSR ที่ดีที่สุดของบริษัทต่างๆควรจะใส่ใจในเรื่องนี้นะครับจะช่วยทำให้เราไม่ขาดแคลนแรงงานในอนาคตครับ
ครับก็ พอได้ทราบมาบ้างว่าน้องๆเยาวชนเหล่านี้นะครับถึงขนาด ที่ให้เรียกคุณพ่อเลยนะครับก็คือเป็นพ่อพระผู้ให้โอกาสกับน้องๆนะครับ คราวนี้ ข้อคิดหรือว่าข้อเตือนสติเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจทำหรือไม่ทำหรือทำไปแล้วมันจะเกิดความผิดต่างๆพวกนี้ครับในฐานะที่พี่วัดก็เป็นผู้อาวุโสเลยนะครับต้องขอให้คำแนะนำกับน้องๆเยาวชนนะครับหรือ ทุกท่านว่าเราจะมีกระบวนการในการคิดในการยับยั้งชั่งใจในการเรียกสติอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
จริงๆนะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่ามีเวลาว่างมากเกินไป วิธีการที่จะให้เขาอยู่อย่างมีความสุขก็คือให้ทำงานเยอะๆอย่ามีเวลาว่างเช่นมีโอทีเยอะๆ หรือไม่ก็วันอาทิตย์ก็มาทำงานอีก เมื่อเขามีเงินเก็บเยอะนะครับเขาก็มีความสุขและเขาไม่ลักเล็กขโมยน้อยและขณะเดียวกันคนที่ติดยาเสพติดเรามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีหาซื้อยากอยู่ในโรงงานสีเขียวอย่างโรงงานผมเป็นโรงงานสีเขียวนะครับมาอยู่โรงงานสีเขียวเด็กเหล่านี้ก็หาซื้อยายากแล้วก็เหนื่อยจากการทำงานแล้วเขาก็จะไม่ไปไหนมี incentive ให้ เช่นไม่หยุดไม่ลาไม่สายก็มี incentive ให้อีก300 บาทต่อเดือนหรือเดือนต่อไปมันเป็นก้าวบันไดขึ้นไปเป็น500 บาทหรือ1,000 บาทสุดท้ายคือ1,000 บาทนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ขาดไม่สายไม่ลาครับ
อืม แล้วมี กลเม็ดอื่นๆอีกไหมครับที่จะช่วยในการที่จะส่งเสริมให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมหรือว่ามองโลกแบบผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าตราบใดที่เขายังอยู่ ที่เดิมซึ่งมีเพื่อนฝูงเนี่ยมีคนที่รู้จักกันนะครับก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใหม่ๆนะครับที่ใหม่ๆและเป็นโรงงานสีเขียวเขาก็จะเป็นสีเขียวตามไปด้วยแค่นั้นยังไม่เพียงพอยังมีผู้คอยแนะนำคอยสั่งสอนเขานะครับอยู่ในโรงงานเนี่ยมีคนคอยแนะนำสั่งสอนอยู่ที่บ้านพ่อแม่ต้องไปทำมาหากินปู่ย่าตายายก็ไม่มีเวลาดูเขาก็จะเป็นคนดีได้อย่างไร
อืม
ในเมื่อเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้พาไปทำผิดพลาดอยู่เนืองๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้ ย้ายออกไปจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆถ้าไม่ย้ายออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อา ครับครับ
สิ่งแวดล้อมนี่สำคัญที่สุดครับครับ
ครับ และทางโรงงานหรือว่าพี่วัดเองเนี่ย ได้จัดเตรียมในกระบวนการพวกนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่สุดต้องมีหอพักให้เขาอยู่นะครับปัญหาอันใหญ่หลวงของโรงงานต่างๆคือไม่มีหอพัก
ครับ
เมื่อไม่มีหอพักเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่พอไปเช่าบ้านอยู่คนที่จะพูดจาคุยกับเขา ถ้ารู้ว่าเป็นเด็กที่มาจากศูนย์ต่างๆมาจากบ้านศูนย์พินิจอะไรพวกนี้นะครับมาจากบ้านเมตตาบ้านกรุณาอุเบกขาเขาจะไม่คบหาสมาคม
ครับ
ทำให้เขามีปมด้อย
ครับ
แต่ถ้ามาอยู่ในหอพัก เราพยายามแนะนำสั่งสอนว่า อย่าไปดูถูกดูแคลนเขาให้เกียรติเขาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันโปรดให้โอกาสเขา
ครับ
นะครับ
ครับ
การให้โอกาสเขาให้ภูมิคุ้มกันเขาที่ดีของเขาให้ชีวิตใหม่เขา
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เรื่องสำคัญนะ
ครับ
ครับ
คราวนี้สิ่งที่พี่วัดอยากจะฝาก ทางภาคสังคมทั่วๆไปนะครับในเมื่อเราจะได้คนดีกลับคืนสู่สังคมแล้วเนี่ย พี่วัดอยากฝากอะไรให้กับทางท่านผู้ชมนะครับหรือ ภาคส่วนอื่นๆนะครับที่จะยอมรับน้องๆพวกนี้ครับ
จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะให้สังคม หรือ นักธุรกิจต่างๆให้โอกาสเด็กที่ก้าวพลาดผิดไปนะครับ เขาไม่ได้ทำผิดโดยความตั้งใจ ไม่ได้ทำความผิดโดยสันดานแต่ที่เขาทำความผิด พลาดไปครั้งนี้ก้าวผิดพลาดไปครั้งนี้เกิดจากเพื่อนฝูงเกิดจากสิ่งแวดล้อมเกิดจากครอบครัว เพราะฉะนั้นได้โปรดให้อภัยเขาเหล่านั้นนะครับอย่าตราหน้าเพราะเป็นคนเลวตลอดชีวิตเลย ให้โอกาสเขาสักครั้งให้มีโอกาสได้พลิกตัวใหม่ได้รับสิ่งใหม่ๆได้รับภูมิคุ้มกันใหม่ๆนะครับเขาจะมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบและในสังคมเราจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยครับรัฐบาลก็ประหยัดเงินตราในการดูแลเขาเหล่านั้นเพราะโรงงานดูแลแทนให้ครับ
ครับครับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับเราก็ควรที่จะมีเมตตากรุณานะครับแล้วก็ ให้โอกาสนะครับกับน้องๆที่คืนกลับสู่สังคมนะครับตอนท้ายนี้พี่มีอะไรที่อยากจะฝากนะครับถึงทั้งน้องๆเยาวชนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ
ผมจะพูดเสมอครับ การให้โอกาส กับลูกๆหลานๆเราเหล่านี้ที่ผิดพลาดไปนะครับเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นการสร้างบารมี ที่ควรค่าแก่มนุษยชาติของคนไทยเรานับถือศาสนาพุทธโปรดให้อภัยเขาเถอะครับ วันนี้เขาทำผิดพลาดไปแล้วเขาก้าวผิดพลาดไปแล้ววันข้างหน้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเขาเราให้ชีวิตใหม่เขาให้เขามีอาชีพต่อไปเขาจะยืนอยู่ในสังคมที่สง่าภาคภูมิใจประเทศชาติเราก็จะมีความสงบสุขครับ
ครับ สุดยอดมากๆครับผมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคงได้รับความรู้และได้แง่คิดต่างๆอย่างมากมายนะครับจากการให้ที่ยิ่งใหญ่นะครับจากพ่อพระผู้ให้โอกาสเยาวชนวันนี้รายการคิดเพื่อชาติเวลาหมดลงแล้วกับผมต้องขอขอบคุณ ดร.อภิวัฒน์ วงศ์วิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทมโนราอุตสาหกรรมอาหารจำกัดที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการมาให้สาระความรู้แนวคิดประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21:00 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 และรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์และดร.อภิวัฒน์ วงศ์วิวัฒน์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ